ครับขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนในคาบ รายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูรุตในวันนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน หัวข้อของหน่วยที่4นะครับปรากฏการณ์ของโลกนะครับ ก็วันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อสอบที่ครูได้ให้นักเรียนทำไปในคาบที่แล้วนะครับ ตามลิงก์ Google Form นะครับที่ครูส่งให้นักเรียนในคาบที่แล้วนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำได้แล้วได้กี่คะแนนนะครับจำได้หรือเปล่านะครับ คะแนนเต็ม100นะครับข้อละ10คะแนน10ข้อก็100คะแนนครับใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปทำที่ ลิงก์ที่ครู ทิ้งไว้ให้นะครับ เดี๋ยวครูจะ บันทึกไว้ที่โน้ตให้ต่างหากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวค่อยเข้าไปทำย้อนหลังได้นะครับ แต่คะแนนอาจจะได้น้อยกว่าเพื่อนที่ทำก่อนนะครับ เอาละครับวันนี้เรา มาเฉลยข้อสอบกันดีกว่านะครับ ข้อที่1นะครับทีนี้ ข้อที่1นะครับ เมื่อจัดวางอุปกรณ์ดังภาพ ข้อใด กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเงามืดและเงามัวนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของเงามืดเงามัว เมื่อจัดวางอุปกรณ์ดังภาพข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเงามืดและเงามัวนะครับ ข้อไหนครับนักเรียนตอบข้อไหนกันเข้ามานะครับอันนี้เป็นไฟฉายนะครับไฟฉายก็จะเปรียบเสมือน ดวงอาทิตย์ ลูกบอลนะครับก็เปรียบเสมือนดวงจันทร์ฉากรับแสงก็คือโลกของเรานะครับ ข้อที่1นะครับช้อยข้อที่1เขาบอกว่าเกิดเฉพาะเงามืดบนฉากรับแสงข้อที่2เกิดเฉพาะเงามัวบนฉากรับแสงข้อที่3เกิดเงามืดและเงามัวบนฉากรับแสงข้อที่4ไม่เกิดเงามืดและเงามัวบนฉากรับแสงนะครับนักเรียนลองจินตนาการนะครับเราเปิดไฟฉายปั๊บส่องไปที่ลูกฟุตบอล เงา มันจะเกิดเงาอะไรครับไปที่ ฉากรับแสง ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะครับเพราะว่า เมื่อนำวัตถุทึบแสงมากั้นจะทำให้เกิดเงาขึ้นบนฉากรับแสงซึ่งบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากรับแสงเป็นบริเวณที่เกิดเงามืด ส่วนบริเวณที่มีแสงบางส่วน ตกลงบนฉากรับแสงเป็นบริเวณที่เกิดเงามัวนั่นเองนะครับข้อที่1ผ่านไปนะครับต่อไปไปข้อที่2กันเลยครับ ข้อที่2นะครับจากภาพตำแหน่งในข้อใดแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้อง ข้อไหนเอ่ย ข้อไหนเอ่ยข้อที่1เขาบอกว่าตำแหน่ง A เกิดเงามืด ตำแหน่ง B เกิดเงามัว ข้อที่ 2 เขาบอกว่าตำแหน่ง C เป็นเงามืด ตำแหน่ง B เป็นเงามัว ข้อที่ 3 ตำแหน่ง C เป็นเงา มืด ตำแหน่ง D เป็นเงามัว ข้อที่ 4 เขาบอกว่าตำแหน่ง B เป็นเงามืด ส่วน ตำแหน่ง D เป็นเงามัวนะครับผมก็ ข้อไหนเอ่ยนะครับ นักเรียนตอบข้อไหนกันบ้าง มาเฉลยกันดีกว่าครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ตำแหน่งที่เกิดเงามี 2 ตำแหน่งคือตำแหน่ง B และ C นะครับ B และ C นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าตำแหน่ง A และ D จะเป็นตำแหน่งที่ไม่เกิด เงาเลยนะครับ ตำแหน่ง B เกิดเงาอะไรเกิดเงามัว ตำแหน่ง C เกิดเงามืดนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตน่าจะตอบกันถูกนะครับ ข้อนี้ ไปข้อต่อ ข้อที่ 3 นะครับ ข้อใด เขียนแผนภาพรังสี ของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวได้ถูกต้องนะครับ เฉลยเลยนะครับ เฉลยเลยข้อนี้ เฉลยเลย ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ทำไมถึงเป็นข้อที่ 4 ครับ เพราะว่า แสงนะครับเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับ เดินทางเป็นเส้นตรงจากแหล่งกำเนิดแสง เมื่อแสงกระทบวัตถุนะครับ ที่มันมาบังเนี่ย ทำให้เกิดเงาบนฉากรับแสงนะครับ ที่อยู่บนด้านหลังดังภาพที่ 4 นะครับ มันก็จะเกิดทั้งเงามืดและเงามัว ส่วน ข้อที่ 1 และข้อที่ 3 นะครับ มีแสงไปกระทบแต่ว่ามันสะท้อนกลับนะครับ ถ้าข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ก็ไม่ใช่นะครับ มันย้อนกลับเหมือนกัน แบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าข้อที่ 2 ล่ะทำไมไม่ถูก ข้อที่ 2 ใช้ไปแล้ว มันเกิดเฉพาะเงามืด มันก็เลยไม่ถูกนะครับ มันต้องมีเงามัวออกมาด้วย เพราะแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรง นะครับ ทีนี้ไปข้อที่ จากภาพข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน และเกิดขึ้นในเวลาใด ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาใดครับ นักเรียนสังเกตดูนะครับ ภาพนี้คุ้นๆแน่นอนครับ ข้อนี้เราตัดไปได้เลยก็คือข้อที่สามารถตัดออกไป 3 และ 4 นะครับ ไม่ใช่สุริยุปราคาแน่นอน เหลือจันทรุปราคาครับนักเรียน จันทรุปราคาเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ แน่นอนมันเกิดขึ้นในเวลา กลางคืน เพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ถูกต้องนะครับ ถ้าข้อ 1 บอกว่าเกิดกลางวันก็เลย ผิดนะครับ ทีนี้ จากภาพ ตำแหน่งในข้อใดไม่สามารถมองเห็นการเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าว ปรากฏการณ์นี้ก็คืออะไรครับ เหมือนข้อเมื่อกี้ เหมือนข้อที่ 4 จันทรุปราคานั่นเองนะครับ ตำแหน่งใดที่ไม่สามารถมองเห็นครับผม ตำแหน่งใด ตำแหน่งข้อนี้ง่ายมากนะครับ ข้อนี้ง่ายมาก ตำแหน่งใดครับ ตำแหน่งที่ไม่สามารถมองเห็นก็คือตำแหน่ง A นั่นเอง ส่วนตำแหน่ง B กับตำแหน่ง D จะมองเห็นเป็นเงา มัวนะครับ จะมองเห็นเป็นเงามัวนะครับ นักเรียน ตำแหน่ง B กับตำแหน่ง D จะเป็นเงาเห็นเป็นเงามัว ส่วนตำแหน่ง C นี่จะเห็นเป็น เงามืดนะครับ อยู่ตำแหน่งเงามืดนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 6 จากภาพตำแหน่งในข้อใดที่มองเห็นดวงจันทร์มืดทั้งดวง มืดทั้งดวง อ้าว ต่อยอดมาจากข้อเมื่อกี้นะครับ ครูบอกว่าตำแหน่ง B และตำแหน่ง D จะเห็นเป็นเงา มัวนะครับครูเขียนไม่ค่อยถนัดนะครับ อันนี้ใช้ ทัชแพดเป็นเงามัวนะครับ สองข้อนี้เป็นเงามัวนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เห็นเป็น เงามืดของพระจันทร์ทั้งดวงก็คือข้อที่ 3 ตำแหน่ง C นั่นเองนะครับ ส่วนตำแหน่ง A นี่จะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ใน ช่วงเวลากลางวันนะครับ ถ้าตำแหน่ง A อยู่ในช่วงเวลากลางวัน ต่อไปข้อที่ 7 การเรียงตัวของดาวในลักษณะใด ทำให้เกิดจันทรุปราคา ถ้าใครจำภาพข้อเมื่อกี้ได้ตอบถูกแน่นอนครับ การเรียงตัวแบบใดทำให้เกิดจันทรุปราคาครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่ามีโลกมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนข้อนี้ ผิด ข้อที่ 2 ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลก คุ้นๆอันนี้เป็นปรากฏการณ์อะไรเอ่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกันข้อที่ 3 ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์และโลกข้อนี้ก็ไม่ใช่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะครับไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าโลกกับดวงจันทร์ต้องอยู่ใกล้กัน นะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าการเรียงตัวของดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันทำให้เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับ มีดวงอาทิตย์โลกและก็ดวงจันทร์นะครับและเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะครับส่วนข้อที่2นะครับจะเป็นปรากฏการณ์ อะไรครับเป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคานั่นเองนะครับข้อที่2อ้าวต่อไปข้อที่ ข้อที่ 8 เมื่อคนที่ยืนอยู่บนโลกบริเวณเงามืดของดวงจันทร์เห็นดวงอาทิตย์มืดสนิทไปทั้งดวง เรียกว่าปรากฏการณ์อะไร ปรากฏการณ์อะไรครับ ข้อที่ 1 ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง ข้อที่ 2 ปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วน ข้อที่ 3 ปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน ข้อที่ 4 ลูกปัดเบลลี่คืออะไร อ้าวข้อที่ถูกต้องคืออะไรครับ เมื่อคนยืนอยู่บนโลกบริเวณเงามืดของดวงจันทร์บริเวณเงามืดของดวงจันทร์เห็นดวงอาทิตย์มืดสนิทไปทั้งดวง แน่นอนครับข้อนี้ต้องตอบเป็นข้อที่ 1 นะครับ เพราะว่าเมื่อเรายืนอยู่บริเวณที่เป็นเงามืดของดวงจันทร์นะครับ เราจะเห็นดวงอาทิตย์มืดสนิทไปทั้งดวงนะครับ เราก็เลยจะเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับ แต่ถ้ามันเหลื่อมๆไปเราก็จะเห็นเป็นบางส่วนเป็นวงแหวนบ้างนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดวงจันทร์มืดนะครับต่อไปข้อที่ 9 ภาพข้อใดแสดงการเกิดสุริยุปราคาครับ ภาพข้อใดแสดงปรากฏการณ์สุริยุปราคาข้อที่ผ่านมาครูพูดไปแล้วนะครับว่ามันเรียงตัวกันยังไงนะครับ ปรากฏการณ์นี้ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาก็คือ ข้อที่ 4 นะครับ ง่ายมากๆ ข้อนี้ข้อที่ 4 นะครับ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกในแนวเส้นตรงเดียวกัน ส่วนข้อที่ 2 เป็นปรากฏการณ์อะไรครับ ข้อที่ 2 เป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคา ส่วนข้อที่ 1 กับข้อที่ 3 ไม่เกิดปรากฏการณ์ไหนเลยนะครับ เป็นการโคจรธรรมดา ต่อไปข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 นะครับเขาบอกว่าเขาถามว่านะครับ ถ้ามีไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสง ลูกปิงปอง และลูกเทนนิสจะต้องเรียงลำดับอุปกรณ์ในการสร้างแบบจำลองอย่างไรเพื่ออธิบายการเกิดสุริยุปราคานะครับ จะไฟฉายนะครับ จะมีไฟฉายใช่ไหมครับ ไฟฉาย มีไฟฉายมีลูกปิงปองลูกปิงปองกับลูกเทนนิสลูกไหนใหญ่กว่ากันครับอันแน่นอนลูกเทนนิสจะใหญ่กว่า นะครับ ลูกปิงปองนะครับ อธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับมีอุปกรณ์มีไฟฉายมีลูกปิงปองแล้วก็ลูกเทนนิสนะครับ3อย่างนะครับ ไฟฉายเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ ลูกปิงปองจะเปรียบเสมือนอะไรครับ ลูกปิงปองจะเปรียบเสมือน กับ ดวงจันทร์นั่นเองนะครับดวงจันทร์ส่วน ลูกเทนนิสจะเป็นโลก นะครับ จะเปรียบเสมือนโลกของเรานะครับ เพราะอะไรดวงจันทร์มีขนาดที่ใหญ่หรือเล็กกว่าโลกครับเล็กกว่าโลกเพราะฉะนั้น ดวงจันทร์ก็เปรียบเสมือนกับลูกปิงปองก็จะเปรียบเสมือนดวงจันทร์ ลูกเทนนิสก็จะเปรียบเสมือนโลกนะครับ ทีนี้ อธิบายการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาข้อไหนกล่าวถูกต้องครับนักเรียน ข้อที่กล่าวถูกต้องก็คือข้อที่ 1นั่นเองนะครับเพราะอะไร ครับผมเพราะว่า ปรากฏการณ์สุริยุปราคามันเรียงตัวแบบนี้ใช่ไหมครับมีดวงอาทิตย์มีดวงอาทิตย์มี ดวงจันทร์แล้วก็มีโลกนั่นเองนะครับก็เลยถูกต้องนะครับข้อนี้ข้อที่1นะครับเรียงลำดับได้ถูกต้อง ก็จบกันไปนะครับกับการเฉลยข้อสอบ กับครูในวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ที่จะ สอบเข้านะครับเรียนต่อในระดับชั้นม.1 นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ในปีการศึกษานี้นะครับก็นักเรียนส่วนทุกคนนะครับก็ไม่ได้เรียนกันแบบเต็มที่นะครับก็มีปัญหาของโควิดเข้ามา รบกวนพวกเรานะครับรบกวนการเรียนการสอนทั้ง2เทอมเลยนะครับก็เป็นห่วงนักเรียนนะครับอยากจะฝากนักเรียนนะครับให้ไปซื้อหนังสือนะครับเตรียมสอบเข้าม.1 นะครับเตรียมสอบเข้าม.1 นะครับมาอ่านนะครับมาอ่าน เพื่อที่จะได้ทบทวนความรู้และก็ได้เตรียมพร้อมตัวเองก่อนที่จะไปสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม.1 นะครับในโรงเรียน ต่างๆโรงเรียนดังๆนะครับหรือจะสอบเข้าโรงเรียนสามเสนนอกต่อก็ ต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นศิษย์เก่าแล้วจะ เข้าเรียนได้เลยนะครับก็ต้องสอบเข้าเหมือนกันนะครับสอบเลือกห้องสอบวัดห้องนะครับ เอาละวันนี้นะครับครูก็มีเรื่องมาพูดคุยกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ครูก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ